สวัสดีครับ Bass Sharing นะครับ วันนี้พบกับการสร้าง bass line นะครับ ในสูตรอีกหนึ่งสูตรแล้วกันนะครับ ก็คือสูตรนี้นะครับ ผมเตรียมมาสองสูตร ตัวแรกคือการใช้ตัวเลข หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง อีกทีนะครับ หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าคอร์ดที่หนึ่งเป็น F dominant เซเว่น วิ่งไปหาคอร์ดที่สองคือ B flat dominant เซเว่น เนี่ย มันจะเดินไปแบบเดินโน้ตจะเดินไปหาคอร์ดที่สองด้วยด้วยโน้ตตามนี้นะครับ ก็คือ หนึ่ง ของ F dominant เซเว่น หรือว่า F mixo เราเราเราจะอ้างอิงจาก Mixolydian F Mixolydian ก็คือ หนึ่ง ก็คือ F เจ็ด ก็คือ E flat หก ก็คือ D แล้วก็กลับมาหาหนึ่งพอเสียงเดินไปหากันก็เป็น หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง อ่า อันนี้คือแบบแรก พอสูตรเนี้ยไอ้หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่งเนี่ย พออยู่กับเสียงของคอร์ด ก็จะเป็นตามตัวอย่างที่หนึ่งครับ ลองฟังเสียงดูนะครับ one two three four เป็นไงบ้างครับ อันนี้คือสูตรแรกนะครับ ซึ่งผมเชื่อแหละว่ามันน่าจะขัดใจ เพราะว่ามันไม่ค่อยมี stepwise คือมันไม่ค่อยอต่อเนื่องกันเท่าไหร่ เพราะว่ามันจะมีโน้ตที่กระโดด คราวนี้ลองแทรก chromatic นะครับ ไปในจังหวะที่สี่ ของแต่ละห้องนะครับยกยกตัวอย่างเช่น คอร์ดเดิมเลย F dominant เซเว่น วิ่งไปหา B flat dominant เซเว่น ถ้าเกิดตามตัวอย่างแรกนะครับจะเป็น F เป็นหนึ่งใช่ไหมครับ เจ็ด คือ E flat หก คือ D กลับมาที่หนึ่ง เราไม่กลับมาที่คอร์ดหนึ่ง เราเลือก chromatic approach ของอ่าเพื่อจะวิ่งหาคอร์ด B flat dominant เซเว่น โดยจะเลือกโน้ตที่อยู่สูงกว่า B flat ครึ่งเสียงหรือว่าต่ำกว่า B flat ครึ่งเสียงก็ได้นะครับ เสียงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่ะหนึ่ง เจ็ด หก chromatic อ่าก็จะมี stepwise จะมีมันจะลื่นหูขึ้นนะครับ เป็นเสียงที่สูงกว่าก็ได้ หนึ่ง เจ็ด หก chromatic อ่าหนึ่ง เจ็ด หก ก็ได้ ต่ำกว่า สูงกว่า ก็ได้ คราวนี้เดี๋ยวลองฟังไอ้สูตร หนึ่ง เจ็ด หก chromatic ที่มันอยู่กับเสียงคอร์ดดูซิว่าจะเป็นยังไงเพื่อนๆลองฟังดูนะครับ ในตัวอย่างที่สอง one two three four เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ กับสูตรของการสร้าง bass line ในตัวอย่างที่สองก็คือ หนึ่ง เจ็ด หก chromatic เสียงก็จะ มี stepwise มากกว่า คือมันจะเดินไป แบบ smooth มากกว่าแบบแรกนะครับ คราวนี้ ก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆลองไปทำกับ เพลงจริงๆเป็น F rule ทั้งคอรัสเลยก็ได้ หรือลองจากคอร์ดชนิดต่างๆ เช่น ทู ไฟว์ วัน วัน ซิก ทู ไฟว์ ดูนะครับ ก็จะได้ไอเดียการสร้าง bass line ในสวิงอีกหนึ่งอย่างเข้ามานะครับ ซึ่งไม่ยากด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ Bass Sharing นะครับ ฝาก เทคนิคนี้ในการ ฝึกซ้อมแล้วกันนะครับ ยังไง ลาไปก่อนแล้วกัน แต่ก่อนจะลาเนี่ยจะไม่พูดถึงก็คงไม่ได้นะครับ ก็คือต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน อย่างแรกคือต้องขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามช anel นะครับ แล้วก็ สอง สาม สี่ ห้า หก เนี่ยก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนไม่ว่าจะเป็น Warwick ของ intermusic rotosound นะครับของอ่าฮงเซ้งนะครับ Cort หรือว่า FirstWoxwaxCable นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับใน Bass Sharing อี พี หน้า เดี๋ยวน่าจะพักเรื่องการสร้าง bass line สัก สองสาม อี พี เดี๋ยวจะไปย้อน แนะนำเรื่องเทคนิคเกี่ยวกับพวกสเกล Arpeggio หรือว่าแนวคิดในการฝึก ในแบบอื่นบ้างนะครับ ช่วงนี้เพื่อนๆก็ลองทวนไอเดียการสร้าง bass line ที่ผมแชร์มาตั้งแต่แรกๆลองทำดูให้คล่อง แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใน อี พี หน้าครับ วันนี้ Bass Sharing ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ